สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับพอดีผมจะเจาะรู ไว้แขวนกระมัง3ตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับผมมี พุกอยู่แค่อันเดียวนะครับเนี่ยจะไปซื้อที่ตลาดก็อีกไกลนะครับประมาณ 5-6 กิโลนะครับเนี่ยแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมีวิธี ใส่น็อตเนี่ยแล้วไม่ต้องใช้พุกตัวนี้นะครับแต่เดี๋ยวผู้ชมดูนะครับว่าจะเอาอะไรมาแทนพุกเดี๋ยวผมต้องเจาะรูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้อีก อันนี้พุกมีอยู่อันเดียวเดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อนนะครับ อันนี้เราก็ใส่ นี่ครับเดี๋ยวไว้แฝนกระมังแล้วอีก2ตัวนี้ ไม่มีพุก นี่ครับ เราต้องใช้สายไฟนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวเราปอก เราต้องผ่าตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผ่า ให้ได้ความยาวใกล้เคียงกับพุกนะครับ นี่เราก็ตัดนะครับ เอา2ตัว นี้ เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วตรงนี้ เราก็ตัดออกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราตัดยาวไป เราก็ตัดออกแค่นี้ อันนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ แทนพุกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนี่ยแข็งแรง เราก็ไว้แฝ นกระมังนี้ได้นะครับเนี่ย นี่เลยนะครับ เดี๋ยว เราใส่อีกหนึ่งตัวนะครับตรงนี้จะเป็นน็อตตัวใหญ่หน่อย แล้วเราก็เอา มีดตัดเหมือนเดิม นี่นะครับแล้วเราก็จะได้ อันนี้แฝนได้ไหมลองดูอ้าวอันนี้ไม่ได้เอาอันนี้ไว้แฝน รูใหญ่กว่านี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเรา ต้องการเจาะปูนแล้วแบบพอดีพุกมันขาดแค่ตัวสองตัวเงี้ย เราต้องไปวิ่งไปซื้อไกลๆนะครับเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับนี่นะครับเนี่ยแข็งแรงเหมือนพุกเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ